ผลิตภัณฑ์ Arbutin Whitening Toner โทนเนอร์บำรุงผิวสูตรอ่อนโยน ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น และช่วยกระชับรูขุมขน พร้อมทั้งช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว Active ตัวแรกคือ Alpha Arbutin จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีคุณสมบัติในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส เอนไซม์สำคัญที่ใช้ในกระบวนการผลิตเม็ดสีของผิว จึงทำให้ผิวดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น จุดด่างดำต่างๆ ดูจางลง สารสกัดตัวถัดมาคือ Black Biome เป็นสารสกัดที่ได้จากการหมักน้ำผึ้งของผึ้งสีดำ ช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิว ช่วยเสริมสร้าง skin barrier หรือเกราะป้องกันของผิว พร้อมทั้งช่วยปรับสมดุลของ normal flora หรือสมดุลของแบคทีเรียบนผิว ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และช่วยลดรอยแดงต่างๆ ที่เกิดจากการสูญเสียน้ำของผิว สารสกัดตัวถัดมาคือไดโพแทสเซียมกลีเซอไรซิเนต เป็นอนุพันธ์สารสกัดรากของต้นชะเอมเทศ ช่วยในการลดการระคายเคืองของผิว และช่วยลดปัญหารอยแดงต่างๆ ส่วนผสมตัวถัดมาคือ Hydrolyzed Sodium Hyaluronate เป็นไฮยาที่มีขนาดโมเลกุลเล็ก สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ล้ำลึกยิ่งขึ้น ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนผสมตัวถัดมาคือ Natural Betaine เป็นสารสกัดที่ได้จากหัว sugar beet ช่วยในการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว พร้อมทั้งช่วยลดอาการคัน อาการระคายเคืองต่างๆ ส่วนผสมตัวถัดมาคือ Zinc พี ซี เอ ที่จะช่วยในการควบคุมความมันของผิว ทำให้ผิวไม่มันระหว่างวัน พร้อมทั้งช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน ช่วยลดโอกาสการเกิดสิว ส่วนผสมตัวถัดมาคือ Witch Hazel Flower Water เป็นน้ำที่ได้จากกระบวนการกลั่นของดอก Witch Hazel เป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยในการปกป้องผิว พร้อมทั้งช่วยกระชับรูขุมขนและกระตุ้นการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจน ส่วนผสมตัวถัดมาคือโพรเพนไดออล เป็นสารให้ความชุ่มชื้นที่ได้จากข้าวโพด มีความปลอดภัยและอ่อนโยน ช่วยให้ผิวไม่แห้งกร้าน ส่วนผสมตัวถัดมาคือเพนทิลีนไกลคอล เป็นสารให้ความชุ่มชื้นที่จะช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำและเนียนละเอียด ช่วยในการลดการสะสมของเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อแบคทีเรียต่างๆ พร้อมทั้งช่วยให้สารสกัดต่างๆ ซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ส่วนผสมตัวถัดมาคือเฮกเซนไดออล ที่มีคุณสมบัติในการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว ให้ผิวดูเนียนนุ่มและอิ่มน้ำ พร้อมทั้งช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียและนำพาสารสกัดต่างๆ เข้าสู่ผิว Active Ingredient ตัวถัดมาคือ ไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม ที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งการสร้างเม็ดสี ทำให้ผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและลดปัญหาความมันส่วนเกินบนใบหน้า ส่วนผสมตัวถัดมาคือ Multi-X Balsam เป็นการผสมผสานของสารสกัดจากพืช เจ็ด ชนิด ช่วยในการปลอบประโลมผิว ลดรอยแดงและลดอาการคันที่เกิดจากการระคายเคือง และช่วยให้ผิวแข็งแรงยิ่งขึ้น และส่วนผสมตัวสุดท้ายคือเพนทินอลหรือวิตามิน บี ห้า ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเป็นเกราะให้กับผิว ช่วยลดการผลิตน้ำมันบนใบหน้าและลดโอกาสการเกิดแผลเป็น